คุณยังจำพวกเขาเหล่านี้ได้หรือไม่ ความอบอุ่นและอิ่มเอมใจกำลังจะกลับมาอีกครั้ง
จากไปนา น ไม่เคยได้พบเจอ อยากจะรู้สบายดีใช่ไหมเธอ ยังมีใครบางคนที่แอบคิดถึง และไม่เคยลืมภาพเธอ
Star Social
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง กระแสรสสุคน fever ทำให้จักรจันทร์อังคำสิริโดนชาวเน็ตจิกว่าอยากให้ชีแต่งตัวโป๊ะๆนอกจอเหมือนรสสุคนค่ะ
อยากเห็นจักรจันทร์แต่งตัววิววิวอีกค่ะ มันเลิศดี แต่งตัวมิดชิดไปเนี่ยมันไม่เลิศหยุดเรียบร้อยนะคะจักรจันทร์แหม ต้องเป็นงานงานไปนะคะ แต่จะให้เราเซ็กซี่ในทุกๆวันก็ไม่ไหว คนติดรสสุคนมากค่ะ เวลามีโทรศัพท์มาจ้างงานอะไรเงี้ยเขาก็จะระบุมาว่าขอเซ็กซี่แบบรสสุคนนะแต่งตัวแบบรสสุคนนะ ถ้าอยากเห็นการแต่งตัวเซ็กซี่รอซื้อนิตยสารดีกว่า เวลาถ่ายแฟชั่น
แหม่การแต่งตัวมันต้องดูกาลเทศะสาวจักรจันทร์ฉี่แยกแยะได้ถ้าแต่งเหมือนรสสุคนเกินไปคงไม่ไหวชิมีค่ะ ฝั่งสาวนุ่นรมิดาก็โดนชาวไซเบอร์จิกบ่าว่าเกลียดชีเพราะว่าคว้าใจพระเอกหนุ่มแรปเปอร์หลุยส์สกอตไปครองค่ะ
เขาบอกว่าเกลียดนุ่นและมิดามากที่เกลียดเพราะว่าได้หลุยเป็นแฟน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้สินะ <laughs> นุ่นรู้ไหมคะ ว่าเธอน่ะทำร้ายจิตใจผู้หญิงประเทศนี้หลายคนเลย คือมันเป็นเรื่องของดวงค่ะเนาะ <laughs> ดวงมันมาผูกกันแล้วได้เป็นแฟนกันค่ะ ถามว่าจริงๆเนี่ยเราผ่านหน้าหลุยไปหลายรอบมากแล้วไม่ได้เป็นแฟนกันสักทีนะ สุดท้ายมันก็ได้เป็นแฟน อันนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องเปิดใจยอมรับค่ะ ถามว่าอยากให้คนเกลียดทั้งประเทศไหมก็คงไม่อะค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอเนื้อคู่ที่ดี เราเจอคนที่ดีอยู่กับเรา เรายอมให้คนเกลียดดีกว่าค่ะ
เดียนว่าใครที่อิจฉาหรือเกลียดเราที่ได้แฟนหล่อก็อย่าไปสนใจเลยค่ะนุ่นขา
Star Social
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง ไม่ประกาศว่ามีแฟนสักทีงานนี้เลยทำให้ชาวเน็ตแขวะสาวชามไอวรินแรงๆว่าชีเป็นสาวที่คานทองจองตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ชามเมื่อไหร่จะประกาศว่ามีแฟนสักที ถ้าไม่ได้ประกาศว่ามีแฟน คนเขาจะบอกว่าขึ้นคานอุ้ยแรง ไม่ขึ้นหรอกจ้ามั่นใจ ก็อยากจะดูให้แน่ใจก่อนค่ะ เพราะว่ามีคิวละคร 3 เรื่องเลย อยากจะดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่จะมีใครสักคนมันจะต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันด้วย ต้องเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะ ลองดูให้ชัดเจนก่อน
ว้า ยโดนเมาแรงจริงอะไรจริงแบบนี้เดียนว่าสาวชามต้องรีบควงแฟนมาโชว์ด่วนๆแล้วล่ะค่ะ โดนชาวเน็ตชมไม่หยุดไม่หย่อนเลยล่ะค่ะว่าพระเอกหนุ่มผิวเข้มเกรทวรินทร์เป็นคน friendly กับแฟนคลับสุดๆเลยล่ะค่ะ
เคยไปเจองานช่อง3คนเยอะมากอากาศก็ร้อนเกรทเหงื่อเต็มหน้าโดนเบียดจนเซไปเซมาตลอดจะล้มหลายครั้ง แต่ไม่มีอาการหน้างอเลยแจกยิ้มตลอดอัธยาศัยดีแล้วเป็นคอมเมนต์ที่เราอ่านเรารู้สึกเรามีความสุข อยากขอบคุณเขาแล้วก็อยากขอบคุณที่เห็นว่าเราก็เป็นแบบนี้คือเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานมา เราก็มีคนที่เป็นแฟนๆนี่แหละ ที่เขาคอย support เราในเรื่องของผลงานหรือในเรื่องของกำลังใจอะไรหลายอย่าง เราก็ทำตัวให้มีความสุขแจกความสุขของเราไปแค่ด้วยรอยยิ้มเราก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก เราก็ happy เหมือนกันที่เราเห็นเขามีความสุข
รถแบบนี้เดียนก็ขอให้เกรทรักษาความดีนี้เอาไว้ต่อไปนะคะ
Star Social
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง โดนชาวเน็ตเมาส์สนั่นว่าสาวเชียร์ที่คำพรเป็นสาวที่ปากแข็งสุดฤทธิ์เพราะไม่ยอมรับสักทีว่าเป็นแฟนกับหนุ่มธันวาสุริยจักรค่ะ
เวลาเห็นเชียร์สัมภาษณ์เรื่องความรักกับธันวาเราแอบเห็นสีหน้าแดงสุดฤทธิ์เราว่าชีแอบกิ๊กกันชัวร์ๆแหมปากแข็งจริงนะเชียร์ค่ะ <laughs> ไม่ตอบ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ทำไมก็เขินก็เขินก็ไม่มีอะไรก็แค่เขินอะไรเงี้ย เป็นปกติสิคะเราถามถึงแบบว่าเพศตรงข้ามอะไรอย่างงี้นะคะไม่มีอะไรหรอก
เห็นเชียร์ตอบคำตอบอึกอักแบบนี้เดียนว่า status กับหนุ่มธันวามีสิทธิ์ลุ้นชัวร์ค่ะ ฟากสาวตรีนันทรัตน์ก็โดนชาวโซเชียลวิจารณ์ยับค่ะว่าที่อายุยังน้อยไม่ควรจะรีบเร่งแต่งงานเร็วขนาดนี้ค่ะ
น้องตีกำลังจะแต่งงานน่ะแต่ในความคิดเห็นของเรามันว่าเร็วเกินไปสำหรับตีนะ ตอนนี้หนู25แล้วนะทุกคนทุกคนจะบอกว่าหนูแต่งเร็วไป ใช่เพราะว่าเวลาเล่นละครอะไรเงี้ยส่วนใหญ่หนูก็จะเป็นแบบยังเป็นเด็กมหาลัยหรือว่าได้รับบทเด็กๆตลอดเลยค่ะ ทุกคนก็ยังถ้ายังไม่รู้อายุนะก็จะแบบว่าเอาน้องตีแต่งเร็วจังบอก25แล้วค่ะถ้าไม่แต่งตอนนี้เดี๋ยวหนูขึ้นค่ะนะเพราะว่าตอนนี้แฟนหนู37แล้วค่ะ มันก็เลยเหมาะสมแก่เวลาสำหรับฝ่ายชายค่ะ หนูก็โอเคเพราะหนูแต่งแล้วหนูก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ยังไม่หายไปไหนค่ะ ยังทำงานอยู่
อุ๊ยได้ฟังเหตุผลและเรื่องจากปากสาวตรีอย่างนี้เดียนว่าทุกคนต้องเข้าใจชัวร์ค่ะ